The Millionaire Team ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Millionaire Team ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของแบรนด์ Rose Gold วันนี้จะมาแนะนำเรื่องตำแหน่งแต่ละข้อของ The Millionaire Team ไปดูกันเลยค่ะ Mission and Vision มีระบบรองรับทำผ่านออนไลน์ และง่ายที่จะเริ่มต้นทั้งขายปลีกและสร้างทีม Range ตำแหน่งใน Rose Gold
พลาว
คะแนนที่ต้องพิชิต
เจ็ดหมื่นห้าพัน point
กำไรสามสิบล้าน
บาท Millionaire Club Rose Gold Millionaire คะแนนที่ต้องพิชิต
สองหมื่นแปดพันหกร้อย point
กำไรยี่สิบล้าน
บาท Rose Gold Professional คะแนนที่ต้องพิชิต
หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย point
กำไรสิบล้าน
บาท Founder Club Rose Gold Founder คะแนนที่ต้องพิชิต
แปดพันสองร้อย point
กำไรห้าล้าน
บาท Rose Gold Specialist คะแนนที่ต้องพิชิต
สี่พันหนึ่งร้อย point
กำไรสองจุดห้าล้าน
บาท Priority Club Rose Gold Priority คะแนนที่ต้องพิชิต
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ point
กำไรหนึ่งล้าน
บาท Priority คะแนนที่ต้องพิชิต
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ point
กำไรห้าแสน
บาท Dealer Club Grand Dealer คะแนนที่ต้องพิชิต
สี่ร้อยสิบ point
กำไรสองแสน
บาท Dealer คะแนนที่ต้องพิชิต
แปดสิบห้า point
กำไรสามหมื่น
บาท วี ไอ พี Club Grand วี ไอ พี คะแนนที่ต้องพิชิต
สี่สิบห้า point
กำไรหนึ่งหมื่นห้าพัน
บาท วี ไอ พี คะแนนที่ต้องพิชิต
สิบ point
กำไรสามพัน
บาท The Millionaire Team